ใช้ดีไม่ร้อน
เย็นสบาย
ความรู้สึกร้อนแทบไม่มีเลย
กันความร้อนได้ดีเยี่ยมครับ
เย็นลงมาก
เดินได้นั่งได้เนี่ยนั่งนอนก็ได้แต่ผมไม่ต้องนอนเนี่ยนอนได้กลิ้งได้เลย
มุงได้สบายเลยนะภายใน 2-3 ชั่วโมงนี้มุงได้เสร็จเลย
ติดตั้งง่ายสะดวก
มุงดีข้าวรองได้ดี
การปลอดภัยนี่มันสูงมาก
ฝนตกเที่ยงก็รู้สึกว่าจะเบาลงเยอะเลย
ฝนตกลงมาโดนหลังคาเหล็กมันก็ต้องมีเสียงดังแต่ว่าดังน้อยมากๆ
แผ่นชีทนี่ที่ว่าเราเคยใช้กันทั่วประเทศทั่วไปนี่มันจะร้อนแล้วก็เวลาร้อนนี่จะมุงไม่ได้เลยจะจับไม่ได้เลยจะต้องไม่ได้เลยอ่ะ คือว่าของแผ่น Polar Cool นี่มุงได้สบายเลยนะภายใน 2-3 ชั่วโมงนี่มุงได้เสร็จเลยแล้วก็จับก็เย็นไม่ร้อนแล้วก็การปลอดภัยนี่มันสูงมาก อยากให้พี่น้องของเราทดลองใช้ดูแผ่น Polar Cool ว่าสัมผัสแตกต่างกับแผ่นชีทจริงหรือเปล่าอยากให้พี่น้องลองใช้ดู แผ่น Polar Cool ติดตั้งง่ายรวดเร็วและเย็นจริง
สวัสดีครับผมบังฮิมครับ โดนโควิดก็ต้องยึดโดยปริยายเพราะว่าไม่มีแค่เลยก็นึกปลูกบ้านบ่าวใจเขาเช้า ไปที่บ้านจำปนพันครับผมพนักงานแนะนำว่าลองใช้ผู้ลาคู่ดูถึงพอใช้งานเขาก็บอกว่าดีนะลูกผีเย็นจังถึงพอมุงเสร็จก็ช่างไฟก็มาทำก็นี่ไม่ร้อนนะบ้านหลังนี้นะผมว่านี่บ่ใช้ผู้ลาคู่อยู่ผมว่าก็โอเคครับผู้ลาคู่นี่ดีครับผมคือลดความร้อนลงเยอะจากปกติคือใช้ของเดิมนี่คือจะร้อนมากบางทีทุนี่จะรู้สึกเลยเวลาเอามือไปสัมผัสนี่จะรู้สึกว่าร้อนมะแล้วก็พอใช้ผู้ลาคู่นี่ลดลงเยอะเลย
บ้านหลังนี้นะครับทางเจ้าของบ้านอยากได้เป็นเมทัลชีทเลยแต่ว่าเขาชอบแบบมีสีเลือกมาก็หลายแบบมากพอได้เอกสารของ Polar Cool ตัวนี้มาก็มีผลการ test ก็เลยนำไปเสนอลูกค้าลูกค้าก็ไป search หาข้อมูลลูกค้ามั่นใจว่าน่าจะดีกว่าก็เลยตัดสินใจใช้ตัวนี้ ตอนเที่ยงเราเข้าไปข้างในตอนที่ว่าเรายังไม่ติดฝ้าอะไรต่างๆมันรู้สึกเย็นไม่รู้สึกร้อนเหมือนเมทัลชีททั่วไป เมทัลชีท Polar Cool ตัวนี้ถ้าใคร ตัดสินใจใช้แล้วไม่ร้อนเสียงไม่ดังมากใช้ตัวนี้ครับ Polar Cool จะไม่ผิดหวังรับรองจะไม่ผิดหวังครับ
ก่อนหน้านี้ผมใช้แบบรุ่นธรรมดาปุฉนวนระยะการใช้งานก็นานๆไปก็หลุดร่อนเซลล์มาแนะนำตัวนี้เป็นตัว Polar Cool ตัวใหม่ก็สนใจครับก็ลองมาใช้ดูกับบางช้างที่นี้ครับ การติดตั้งสำหรับช่างง่ายมากเลยครับเพราะว่าเวลาตอนเที่ยงๆหลังคาก็จะไม่ร้อนติดตั้งง่ายมีสมาธิ ตอนเป็นแผ่นปกติแผ่นเก่าหลังคาจะดังทำให้ช้างตกใจ แต่ว่าพอมาเป็นแผ่น Polar Cool ตัวนี้ช้างก็รู้สึกเงียบอยู่สบายขึ้นไม่ตกใจเหมือนเมื่อก่อนนะครับ เวลาฝนตกก็เสียงจะเงียบกว่าแผ่นธรรมดาปกติครับ งานของชมพันธ์บริการดีครับติดตามดีโทรมาถามตลอดครับหลังจากการติดตั้งนะครับขอแนะนำครับผู้รับเหมาที่ยังไม่เคยใช้แผ่น Polar Cool นะครับรับรองแล้วครับว่าจะติดใจครับผม
หลังจากใช้ก็โอเคมีความเย็นสบายไม่ต้องเปิดแอร์เยอะแล้วก็ประหยัดไฟขึ้น เมื่อฝนตกมีเสียงดังน้อยครับเยี่ยมจริงๆครับ เย็นดีต้องโพลาร์คูลเท่านั้นครับเยี่ยม
เพราะเมื่อก่อนผมใช้รุ่นธรรมดาคือรุ่นธรรมดาเราจะยืนแบบนี้ไม่ได้ อันนี้นะอย่างอันนี้มันความยาวของบ้านตัวนี้10 กว่าเมตรนี่ผมไม่มีการต่อนะทางร้านทำมายาวทีเดียวเลยนะหลังเนี้ย10 กว่าเมตรไม่มีการหักนะมันแข็งแรงดี หลังจากที่ผมทำมาแล้วนี่ลูกค้าเขาบอกว่าดีเขาบอกว่าแบบนี้แหละดีมันไม่ร้อนเมื่อก่อนนะอาจจะหนอนใช่ไหมแต่ว่าพอใช้ประมาณ6 เดือนหรือ7 เดือนมันจะยุ่ยทางร้านเขาแนะนำว่าเอาแบบนี้ดีแล้วเขาการันตีด้วยว่าดีเยี่ยม ช่างทุกคนนี่ส่วนมากนะพักพวกกันผมจะแนะนำบอกว่าใช้แบบนี้ ช่างในภูเก็ตทั้งหลายที่ไม่ได้ใช้โคลาคูลองใช้ดูและจะติดใจเหมือนกับผมเจ้าของบ้านก็จะติดใจด้วยเยี่ยม
ตรงนี้เขาเรียกว่าอาคารเรียนมัสยิดดารุนเอียซานนะครับซึ่งจะมีนักเรียนในหมู่บ้านเนี่ยนะเข้ามาเรียนเฉพาะวันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์ตั้งแต่ 8:30 นจนถึงเที่ยง เมื่อก่อนนะครับสถานที่ตรงนี้นะครับจะเป็นหลังคาสีฟ้านะครับซึ่งใช้หลังคาเป็นหลังคาโพลีเป็นคล้ายๆพลาสติกใสนะครับพอหลังจากนั้นมันมีปัญหาว่า 1 หลังคาโพลีมันชำรุดนะครับแล้วก็สึกกร่อนคือความรู้สึกของการใช้หลังคาโพล่าคูลตัวนี้กับหลังคาโพลีตัวนู้นนะครับคือผมเป็นผู้ดูแลตรงนี้อยู่ผมจะรู้ดีว่าเวลาผมมาทำความสะอาดมีความรู้สึกว่ามันจะร้อนหรือว่าบางครั้งเวลาเราจัดกิจกรรมในช่วงกลางวันนะครับจะมีความรู้สึกว่าหลังคาอันเก่านะฮะมันจะร้อน พอเปลี่ยนหลังคาโพลาคูลปุ๊บจะมีความรู้สึกว่าการที่จะมายืนใต้อาคารตรงนี้นะครับมันมีความรู้สึกว่ามันจะเย็นลงมากเลยและอีกอย่างหนึ่งก็คือนะครับเวลาฝนตกทีแรกก็คิดว่าถ้ามุงหลังคาเป็นเมทัลชีทลักษณะนี้นะฮะมันจะมีเสียงดังเยอะแต่ว่าตรงกันข้ามกันเลยนะฮะมันจะทำให้เสียงนี้เงียบฝนตกลงมาโดนหลังคาเหล็กมันก็ต้องมีเสียงดังแต่ว่าดังน้อยมากๆความรู้สึกเย็นลงมากในช่วงตอนเที่ยงๆลักษณะอากาศแบบนี้นะครับก็เป็นข้อดีของหลังคาโพลาคูลนะครับ แล้วก็สถานที่ตรงนี้นะครับมันจะอยู่ใกล้ทะเลซึ่งจากตรงนี้ไปทะเลก็ประมาณ350 เมตรเพราะว่าด้านหลังตรงนี้เราสามารถที่จะเดินไปชายหาดบางเทาได้ใกล้ทะเลทำให้เกิดสนิมง่ายแต่ว่าพอหันมาใช้โพลาคูลปุ๊บเราจะไม่เห็นสนิมเลยอันนี้รับประกันได้ว่าที่ใช้มานะครับ 5-6 เดือนที่ผ่านมาไม่เห็นสนิมเลยนะครับการันตีให้เลยนะครับว่าของเขาดีจริงๆนะครับหลังคาโพลาคูลตัวนี้นะครับอยากจะให้พี่น้องนะครับถ้าต้องการที่จะมุงหลังคาเมทัลชีทตัวนี้นะขอแนะนำนะฮะโพลาคูลตัวนี้นะครับ โพลาคูลนะครับเย็นสบายแล้วก็ดีไซน์ออกมาโดยที่ไม่เป็นสนิมแล้วก็การันตีความเย็นนะครับเย็นเย็นจริงๆนะครับนะฮะโดยที่ใช้หลังคาโพลาคูลนะครับ